ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย Cal-D3 Plus K ทู อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก ที แอล บาย TSUYOI
เดือดแน่ค่ะเสรีพิศุทธ์ยุเจ้าหน้าที่แฉให้หมดใครสั่งการต้องไล่หมอออกจับพิรุธชัดคุณหญิงอ้อไม่เคยไปเยี่ยมสักครั้งค่ะ งานนี้เดือดแน่ค่ะเสรีพิศุทธ์ลั่นทักษิณหมดทางเลี่ยงแล้วค่ะหลังผลแพทยสภาชัดไม่ได้ป่วยจริงแนะผู้เกี่ยวข้องให้ข้อมูลจริงเพราะร้อยทักษิณก็ช่วยไม่ได้แฉพิรุธชัดคุณหญิงอ้อไม่เคยไปเยี่ยมสักครั้งค่ะ ก่อนไปรับชมข่าวค่ะอย่าลืมกดติดตามช่องทางของเบียร์ค่ะที่ปรากฏอยู่ที่หน้าจอไว้ด้วยนะซึ่งเบียร์ก็จะมาเล่าข่าวนะสรุปประเด็นข่าวในรอบวันของทาง The Critics ค่ะที่เราได้นำเสนอในวันนั้นนะคะในช่องทางเหล่านี้นะไปติดตามกันเยอะๆค่ะจากกรณีที่เมื่อวานนี้ค่ะวันที่ แปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะศาสตราจารย์ดรนายแพทย์ประสิทธิ์วัฒนาภาอุปนายกแพทยสภาคนที่หนึ่งในฐานะหนึ่งในคณะกรรมการได้เปิดเผยว่าที่ประชุมคณะกรรมการแพทยสภามีมติลงโทษแพทย์สามคนโดยเป็นการว่ากล่าวตักเตือนหนึ่งคนในกรณีประกอบวิชาชีพและเวชกรรมที่ไม่ได้มาตรฐานเกี่ยวกับการออกใบส่งตัวและพักใช้ใบอนุญาตประกอบวิชาชีพเวชกรรมสองคนในกรณีให้ข้อมูลหรือเอกสารทางการแพทย์อันไม่ตรงกับความเป็นจริงค่ะขณะนี้ข้อมูลที่ได้รับพบว่าไม่ได้มีหลักฐานเชิงประจักษ์ที่ชัดเจนว่ามีภาวะวิกฤตเกิดขึ้นซึ่งการพักใช้ใบอนุญาตประกอบวิชาชีพถือเป็นการลงโทษที่รุนแรงกับแพทย์ทุกท่านอยู่แล้วถือว่าเป็นความผิดรุนแรงนั่นเองค่ะและล่าสุดวันนี้ค่ะวันที่ เก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์เตมียเวทหัวหน้าพรรคเสรีรวมไทยค่ะได้กล่าวถึงกรณีที่แพทยสภามีมติลงโทษแพทย์สามคนโดยเป็นการว่ากล่าวตักเตือนหนึ่งคนในกรณีประกอบวิชาชีพและเวชกรรมที่ไม่ได้มาตรฐานเกี่ยวกับการออกใบส่งตัวและพักใช้ใบอนุญาตประกอบวิชาชีพเวชกรรมสองคนในกรณีให้ข้อมูลหรือเอกสารทางการแพทย์อันไม่ตรงกับความเป็นจริงว่าชี้ให้เห็นว่าเป็นการให้ความเห็นแพทย์ที่เป็นเท็จส่วนไม่มีหลักฐานประจักษ์ว่ามีภาวะวิกฤตแสดงว่านายทักษิณไม่ได้เจ็บป่วยอย่างที่ตนเคยพูดว่าเคยไปพบนายทักษิณไม่ได้ใส่ชุดคนป่วยที่โรงพยาบาลตำรวจชั้น สิบสี่ แค่ใส่เสื้อเชิ้ตกางเกงขาสั้นรองเท้าแตะนั่งพูดคุยกับตนเป็นชั่วโมงโดยไม่มีอุปกรณ์ช่วยพยุงร่างกายใดๆทั้งสิ้นส่วนความเห็นแพทยสภาต้องส่งให้นายสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขในฐานะสภานายกพิเศษแห่งแพทยสภาความเห็นชอบกับมตินั้นตนมองว่ากรณีนี้นายสมศักดิ์ไม่สามารถโต้แย้งได้ในกรณีที่เป็นความจริงหรือเป็นความผิดแต่สามารถโต้ได้แค่โทษว่าจะถูกพักใบอนุญาตนานเท่าไหร่นะแต่ส่วนตัวมองว่ากรณีนี้ค่ะเป็นการผิดวินัยร้ายแรงไม่ใช่แค่การตักเตือนและพักใบอนุญาตเท่านั้นค่ะอย่างไรก็ตามค่ะเมื่อมีความเห็นออกมาแล้วศาลได้สั่งให้อัยการคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือว่าปปชรวมถึงอธิบดีกรมราชทัณฑ์ผู้บัญชาการเรือนจำและแพทย์โรงพยาบาลตำรวจและนายทักษิณชี้แจงข้อเท็จจริงภายใน สามสิบ พฤษภาคมโดยแพทย์จากโรงพยาบาลตำรวจจะต้องรายงานความผิดของแพทย์เข้าไปด้วยทั้งนี้ค่ะมองว่าศาลอาจจะมีการตั้งประเด็นว่าการส่งตัวนายทักษิณไปรักษาตัวที่ชั้น สิบสี่ มีการขออนุญาตศาลหรือไม่หากไม่มีการขออนุญาตแสดงว่าขัดต่อมาตรา ส องสี่หก กรณีการทุเลาบังคับโทษและชะลอการลงโทษไว้ก่อนก็ถือว่าเป็นการละเมิดอำนาจศาลหากยังไม่ได้ติดคุกก็สามารถออกหมายแดงขังได้เลยนะอย่างกรณีนายทักษิณเนี่ยต้องนับว่าขังไว้แล้วหนึ่งวันก็นับจำนวนที่เหลือแล้วก็ฝากขังได้เลยนะส่วนที่ปปช.พยายามจะขอเวชระเบียนที่เป็นการบันทึกการรักษาตัวของนายทักษิณตั้งแต่วันแรกแต่วันนี้เวชระเบียนไม่สำคัญแล้วเพราะแพทยสภาเรียกเอกสารมาหมดแล้วจึงสามารถสรุปความผิดได้เพราะฉะนั้นปปช.ก็ไม่จำเป็นต้องรอเวชระเบียนแล้วสามารถเรียกแพทยสภาเอาเอกสารหลักฐานมาตรวจสอบได้เลยพร้อมระบุว่าตอนนี้นายทักษิณถือว่าถูกนับเก้าแล้วและในวันที่ สิบสาม มิถุนายนถือว่านับสิบไม่มีทางเลี่ยงแล้วนะซึ่งพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์ค่ะยังฝากถึงเจ้าหน้าที่ทุกคนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ที่ก่อนหน้านี้ไม่ยอมให้ความจริงต่อเจ้าหน้าที่ผู้รับผิดชอบและศาลแต่วันนี้ปรากฏความจริงแล้วว่านายทักษิณไม่ได้ป่วยตามที่ตนพูดตั้งแต่ต้นมากกว่าหนึ่งปีแล้วนะเพราะฉะนั้นตอนนี้ไม่มีใครช่วยได้แล้วไม่ว่าจะสิบทักษิณหรือร้อยทักษิณก็ช่วยไม่ได้แล้วมีทางเดียวก็คือการให้ความจริงต่อศาลและปปช.เพื่อให้กระบวนการดำเนินคดีเรื่องนี้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยและบริสุทธิ์ยุติธรรมและการสารภาพจะช่วยลดโทษได้กึ่งหนึ่งค่ะนอกจากนี้ค่ะยังระบุว่ากรณีนี้แสดงให้เห็นถึงการที่พรรคเสรีรวมไทยออกมาเป็นฝ่ายค้านในปัจจุบันเพราะอะไรซึ่งนายทักษิณไม่ได้มีพฤติกรรมแค่นี้แต่ยังมีพฤติกรรมอีกมากมายที่แสวงหาประโยชน์จากประเทศมากมายนะซึ่งไม่ใช่แค่ทักษิณแต่อาจจะรวมครอบครัวไปด้วยนะทั้งนี้กรณีนี้เนี่ยสามารถเป็นหลักฐานยืนยันได้จริงว่านายทักษิณไม่ได้ป่วยจริงเพราะคุณหญิงอ้อซึ่งเป็นภรรยาไม่เคยไปเยี่ยมเลยแม้สักครั้งเดียวนะส่วนลูกก็ไปไม่กี่ครั้งนอกนั้นก็ไปเที่ยวต่างประเทศหมดเรื่องแค่นี้ก็สามารถเอาผิดจริยธรรมนายกรัฐมนตรีได้รวมถึงพวกลูกสมุนที่เป็นรัฐมนตรีบอกว่านายทักษิณป่วยและกระดูกหักถามว่าไปเห็นได้อย่างไรนะส่วนกรณีนี้เนี่ยจะเป็นการกระทบกับรัฐบาลอย่างไรมองว่าปกตินายทักษิณค้ำลูกสาวอยู่แต่ไม่ได้ค้ำรัฐบาลคนที่ยืนหยัดก็มีที่จะไม่เอาคาสิโนแต่การค้ำลูกสาวที่คิดอะไรไม่เป็นทำอะไรไม่เป็นชี้นำทุกอย่างเหมือนเวลาที่นายทักษิณออกมาพูดแล้วรัฐบาลทำตามซึ่งตรงนี้ก็เป็นพยานหลักฐานยืนยันว่าอุ๊งอิ๊งอยู่ได้เพราะพ่อหลายเรื่องไม่มีปัญญาพูดอย่างเรื่องภาษีสหรัฐอเมริกาที่ทักษิณต้องเสนอตัวไปพูดแทนลูกเชื่อว่าหากนายทักษิณร่วงอุ๊งอิ๊งก็ร่วงนะแค่มีคนยื่นจริยธรรมกรณีที่เคยบอกว่าพ่อป่วยและผ่าตัดด้วยเรื่องนี้ผิดจริยธรรมเพราะฉะนั้นก็อยู่ไม่ได้นะส่วนพรรคร่วมรัฐบาลทั้งภูมิใจไทยและก็พรรคอื่นๆที่มีกระแสข่าวว่าจะยึดกระทรวงมหาดไทยกลับมากระแสข่าวแตกแยกพรรคภูมิใจไทยจะออกก็ไปง้อพรรคพลังประชารัฐอีกเห็นได้ว่านายทักษิณทำเพื่อตัวเองหมดประชาชนไม่ได้ประโยชน์เพราะฉะนั้นสิ่งที่ดีที่สุดของนายกรัฐมนตรีควรประกาศยุบสภาและลาออกไปก่อนศาลจะวินิจฉัยนายทักษิณอาจจะยังไปไหนไม่ได้เพราะต้องขออนุญาตศาลเพราะมีคดีม หนึ่งหนึ่งสอง ติดตัวอยู่แต่นางสาวแพทองธารหากจะเพ่นก็เพ่นไปตั้งหลักก่อนไม่เช่นนั้นจะต้องไปอยู่เรือนจำเหมือนพ่อ หมดแล้วตระกูลนี้เพราะทำเกินไปต้องรับกรรมแบบนี้ไม่พอสักทีเร็วๆนี้รัฐบาลไม่รอดหรอกนะวันนี้จะประกาศยุบสภาก็ได้ต้องเก็บข้าวเก็บของหนีไปต่างประเทศเลยแต่คงเข้าสหรัฐไม่ได้เพราะไม่ให้เข้าประเทศไปดูไบได้อยู่ที่อยู่ก็มีแล้วหรือถ้าไม่ยุบสภาวันนี้ก็ต้องรอสิ้นคอยดูก็แล้วกันนะไม่นานนี้ค่ะและเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยค่ะเพื่อได้นำข่าวสารและก็สาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและก็ประเทศชาติสามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏได้เลยค่ะ
คุณอยู่กับดรมาริกานะคะ นี่คือดรมาริกาสกินแคร์และนี่เป็นครีมตัวแม่ของดรมาริกา และใครๆก็ใช้กัน ตัวนี้นะคะจะเป็นครีมที่มีส่วนผสมของ niacinamide ที่จัดการเรื่องฝ้ากระและก็ความหมองคล้ำ และมีวิตามินอ e, ีและมีน้ำแร่ธรรมชาติจากประเทศฝรั่งเศส คือ Earth Marine Water G และก็มีสารสกัดจาก placenta protein จากรกวัว และมีน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น ทั้งหมดนี้นะคะจึงเป็นตัวครีมที่ทำให้ผิวหน้าของคุณนั้นนะคะ หายหมองหายคล้ำ และก็ไม่มีรอยเหี่ยวย่น ต่อต้านอนุมูลอิสระ คือทำให้ลดความแก่นั่นเองนะคะ แล้วก็ลดวัย ถ้าเกิดใครอยากจะรู้ว่ามันเป็นอย่างไร ดูหน้าดรมาริกาไว้นะคะ และตัวนี้แหละค่ะ ที่ทำให้ดรมาริกาหน้าตาดี
โปรโมชั่นพิเศษ ซื้อ สอง กระปุกจากราคาปกติ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ บาท จ่ายเพียง หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ บาท แถมส่งฟรี สนใจสั่งซื้อโทร ศูนย์ เก้า สี่ สอง สาม หก เก้า สี่ เก้า สาม หรือ ไลน์ แอท ช็อปสิ ดอท สโตร์ อย่าลืมใส่แอดด้านหน้านะคะ
หากคุณคือคนไทยคนหนึ่งที่ไม่เห็นด้วยกับการมีคาสิโนถูกกฎหมายในประเทศไทย
กรุณาร่วมกันส่งเสียงผ่านรัฐบาลและรัฐสภาเพื่อแสดงจุดยืนว่าเราไม่เอากาสิโน
ตามเนื้อหาของแคมเปญเราไม่เอาคาสิโนของมูลนิธิรณรงค์หยุดพนัน ตามลิงก์นี้ได้เลยค่ะ